แล้วมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาประกาศตรงนี้ด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์กระทรวงการคลังจะยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสิ้นเดือนกันยายน 65 นี้ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะตรวจรายได้รายครัวเรือนนะครับ เขาจะดูท่านกับคู่สมรสของท่านนะครับ แล้วถ้าท่านมีบุตรต่ำกว่า 18 เขาก็จะเอามารวมด้วย แต่ถ้าบุตรต่ำกว่า 18 ปีท่านไม่มีรายได้นะครับ ถือว่าเป็นข้อดีของท่านนะครับ สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับวันนี้ผมได้ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรคนจนในรอบใหม่นะครับ เรียกว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยนะครับ โดยข้อมูลนี้นะครับผมได้มาจากใบประชาสัมพันธ์ที่รัฐบาลเขาทำแจกตามหน่วยงานของรัฐนะครับ คือใบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนและเงื่อนไขการลงทะเบียนบัตรคนจนในปี 65 นี้นะครับ เรียกว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเขาพิมพ์ใบนี้ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับและมีสิ่งหนึ่งนะครับสำคัญมากที่สุดเลยก็คือ ถ้าท่านไม่มีสิ่งนี้นะครับจะลงทะเบียนในครั้งนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วยกันดูคลิปนี้ให้จบนะครับ จะได้ไม่พลาดในการลงทะเบียนบัตรคนจนปี 65 นี้นะครับ เพราะว่าถ้าเปิดลงทะเบียนในครั้งนี้แล้ว ไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะเปิดอีกเมื่อไหร่นะครับ นี่นะครับข้อมูลนี้ผมได้มาจากเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลชุมพลนะครับอำเภอทิงพระจังหวัดสงขลาเป็นโพสต์ของวันที่ 27 มิถุนายน 2565 นะครับก็คือเป็นข้อมูลล่าสุดของวันนี้เลยนะครับเขาได้นำใบประกาศที่รัฐบาลแจกนะครับ เอามาถ่ายรูปแล้วก็เอามาโพสต์ในเว็บไซต์ของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ท่านผู้ชมชมนะครับ แล้วมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาประกาศตรงนี้ด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์ กระทรวงการคลังจะยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสิ้นเดือนกันยายน 65 นี้ จะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ประมาณกลางเดือนสิงหาคมโดยมีรายละเอียดตามเอกสารข้างบนนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ฝากกำนันผู้ใหญ่บ้านทำความเข้าใจและประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านทราบด้วยครับ ผู้ที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ด หากใครยังถือบัตรรุ่นเก่าจะลงทะเบียนไม่ได้ ให้เตรียมความพร้อม โดยให้ทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่ไว้ให้พร้อมครับ นี่นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ถ้าท่านไม่มีบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับท่านจะลงทะเบียนไม่ได้ ถ้าท่านใดที่ไม่มีนะครับ แล้วก็จะลงทะเบียนนะครับ ผมแนะนำให้ไปทำให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวเปิดรับสมัครบัตรคนจนเมื่อไหร่ คนอาจจะแน่นนะครับ ทีนี้ท่านก็จะลำบากมากกว่าเดิมนะครับ ในการที่จะลงทะเบียนบัตรคนจนปี 65 นี้นะครับ และนี่ก็คือใบประกาศที่เขาเอามาประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนแล้วก็เงื่อนไขในการลงทะเบียนบัตรคนจนในรอบนี้นั่นเองนะครับ เรียกว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลสุดท้ายแล้วนะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแล้วนะครับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 วงเล็บโครงการ 1 นะครับ หลักการลงทะเบียนรายบุคคล วงเล็บผู้ลงทะเบียน และตรวจสอบรายบุคคลและครอบครัว ก็คือตอนลงเขาให้ลงเป็นรายบุคคลนะครับ แต่ตอนตรวจสอบคุณสมบัติเขาจะตรวจทั้งครอบครัวนะครับ ครอบครัวคือคู่สมรสและบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ตามข้อมูลของกรมการปกครอง ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีแต่พ่อแม่แต่ไม่มีลูกนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ พ่อแม่เขาไม่เอามานับรวมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะตรวจรายได้รายครัวเรือนนะครับ เขาจะดูท่านกับคู่สมรสของท่านนะครับ แล้วถ้าท่านมีบุตรต่ำกว่า 18 เขาก็จะเอามารวมด้วย แต่ถ้าบุตรต่ำกว่า 18 ปีท่านไม่มีรายได้นะครับ ถือว่าเป็นข้อดีของท่านนะครับ เพราะว่าบุตรที่ไม่มีรายได้ก็จะเอามาหารรายได้ทำให้รายได้ของพ่อกับแม่ลดลงไปนะครับ เรียกว่าถ้าท่านใดที่มีบุตรอายุต่ำกว่า 18 ปี แล้วก็ไม่มีรายได้ ถือว่าท่านได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับ 2. คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามโครงการ 1. ก็คือต้องมีสัญชาติไทย 2. มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 3. นี่นะครับ บุคคลต้องห้ามที่ลงทะเบียนไม่ได้นะครับ ก็มีภิกษุ สามเณร นักพจน์ นักบวช ผู้ต้องขัง ผู้ถูกกักกัน ผู้ต้องกักขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงาน ลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ข้าราชการการเมือง สส สว มีข้อสังเกตนะครับ ตรงนี้เขาไม่พูดถึงพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ เดี๋ยวประเด็นนี้น่าจะมีปัญหาในภายหลังอย่างแน่นอนนะครับ 4. บุคคลรายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท และครอบครัวรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท การตรวจสอบเกณฑ์ครอบครัวหมายถึง การตรวจสอบทั้งของผู้ลงทะเบียนและครอบครัว ก็คือจะเอารายได้ของท่านนะครับ แล้วก็คู่สมรส แล้วถ้ามีลูกอายุต่ำกว่า 18 เขาก็จะเอามารวมกันแล้วก็เอามาหารนะครับ ถ้ารายได้ 3 คนเขาก็จะหารด้วย 3 ถ้ารายได้ 4 คนเขาก็จะหารด้วย 4 ตรงนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะทำคลิปอธิบายโดยละเอียดอีกทีนะครับ 5. ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝาก สลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐสำหรับบุคคลนะครับก็คือทรัพย์สินทางการเงินต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท และครอบครัวก็คือทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทสำหรับเงื่อนไขตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือการตรวจเกณฑ์ครอบครัวหมายถึงการตรวจสอบทั้งของผู้ลงทะเบียนและครอบครัว ข้อ 6 ไม่มีวงเงินกู้ หรือมีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์สำหรับวงเงินกู้ซื้อบ้านนะครับต้องไม่เกิน 1.5 ล้านบาทนะครับแล้วก็วงเงินกู้ซื้อรถนะครับต้องไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับรอบนี้เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือถ้าใครเป็นหนี้มากๆเขาก็ถือว่ารวยเช่นกันนะครับมีเงินเยอะเขาก็ว่ารวยมีหนี้เยอะเขาก็ว่ารวยเพราะฉะนั้นรอบนี้มีหนี้เยอะจะไม่ได้นะครับ 7 ต้องไม่มีบัตรเครดิตนี่ก็เหมือนกันนะครับถ้าใครมีบัตรเครดิตเขาก็ถือว่ารวยนะครับก็อดไม่มีสิทธิ์ได้นะครับสำหรับเงื่อนไขข้อ 6 กับข้อ 7 นี้เขาตรวจสอบง่ายนิดเดียวนะครับกดคอมปุ๊บก็ขึ้นแล้วนะครับข้อ 8 ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้ 8.1 กรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัว อันนี้ก็คือตัวคนเดียวนะครับ เขาจะดูคุณสมบัติตามนี้ก็คือ ถ้าเป็นห้องชุดหรือที่เรียกว่าคอนโดมิเนียมนะครับ ต้องไม่เกิน 35 ตารางเมตร ที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัย ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร ต้องไม่เกิน 1 ไร่นะครับ ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตร อันนี้จะเพิ่มขึ้นมาเป็นไม่เกิน 10 ไร่สำหรับที่ดินที่มีสิ่งปลูกสร้างปนกันอยู่ด้วยนะครับ หรือเรียกว่าบ้านพร้อมที่ดินนั่นเองนะครับ บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวต้องไม่เกิน 25 ตารางวา ในกรณีที่บ้านที่อยู่อาศัยนะครับ ใช้ประโยชน์จากที่ดิน แต่ที่ดินนี้เอาไปทำเกษตรกรรมด้วยนะครับ เขาก็จะให้ไม่เกิน 10 ไร่ แต่ถ้าที่ดินของท่านไม่ได้ใช้เพื่อการเกษตร เขาก็ให้ไม่เกิน 1 ไร่นะครับ ตรงนี้ต่างกันตรงที่ว่าข้างบนนี้ ที่ดินเขาจะแยกจากที่อยู่อาศัยนะครับ ก็คือไม่ติดกัน แต่อันนี้ก็คือที่ดินกับที่อยู่อาศัยอยู่ในแปลงเดียวกันนั่นเองนะครับ จะต้องมีขนาดพื้นที่รวมกันทั้งหมดเพื่อการเกษตรไม่เกิน 10 ไร่ ถ้าไม่ใช่เพื่อการเกษตร 1 ไร่ หมายความว่าถ้าท่านมีหลาย ๆ แปลงนะครับ ทุกแปลงเขาก็จะเอามานับรวมกันหมดนะครับ กี่งานกี่ตารางวา ถ้ารวมกันแล้วเกิน 10 ไร่ก็จบนะครับ หรือถ้าไม่ได้ทำเพื่อการเกษตร ถ้าเกิน 1 ไร่ก็จบเช่นกันนะครับ กรณีที่2นะครับ ก็คือกรณีสำหรับผู้ลงทะเบียนที่มีครอบครัวสำหรับห้องชุดนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเป็นเจ้าของแยกกันอยู่ระหว่างสามีภรรยานะครับ ถ้ากรณีนี้ยังได้เปรียบนะครับ อย่างเช่น สามีมี 35 ตารางเมตร ภรรยามี 35 ตารางเมตร ก็เท่ากับว่าถือได้คนละห้องนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ท่านใส่ชื่อร่วมกันนะครับ เขาอนุญาตให้ท่านมีแค่ 35 ตารางเมตร เท่ากับว่าท่านถือสิทธิ์กันได้แค่ห้องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้ามี 2 ห้องเมื่อไหร่ก็คืออดทั้งบ้านนะครับ ที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัย ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร เขาให้ไม่เกิน 2 ไร่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าท่านใช้เพื่อการเกษตร เขาก็ให้ท่านห้ามเกิน 20 ไร่ อันนี้คือบ้านกับที่ดินไม่ติดกันนะครับ แต่ถ้าบ้านกับที่ดินติดกันเลย กรณีที่เป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถว ถ้าท่านเป็นเจ้าของแยกกันอยู่นะครับ ก็คือสามีมีหลังหรือภรรยามีหลัง ไอ้ตรงนี้เขาจะให้ท่านไม่เกิน 25 ตารางวาต่อคนนะครับ เพราะฉะนั้นสามีก็มีได้ 1 หลัง ภรรยาก็มีได้ 1 หลัง แต่ตรงนี้ก็เสียเปรียบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้าท่านเป็นเจ้าของร่วมใส่ชื่อร่วมกันนะครับ เขาให้ท่านมีได้แค่หลังเดียวห้ามเกิน 25 ตารางวา จริงๆ ตรงนี้เขาน่าจะให้เป็น 50 ตารางวาถึงจะถูกนะครับ แต่เอาเป็นว่ากติกาเขามาแบบนี้นะครับ ก็ต้องทำตามกติกาเขานะครับ 2 ใช้อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตร ตรงนี้ก็คือห้ามเกิน 20 ไร่นะครับ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร ตรงนี้ก็คือไม่เกิน 2 ไร่ จะต้องมีขนาดพื้นที่รวมกันทั้งหมดเพื่อการเกษตรไม่เกิน 20 ไร่ ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน 2 ไร่ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เขาจะดู ที่ดินของท่านทุกแปลงเลยบ้านทุกหลังเอามารวมกันนะครับถ้าเกินเมื่อไหร่ก็คืออดและนี่ก็คือขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับกลไกการดำเนินโครงการอันดับแรกนะครับก็จะมีการเปิดรับลงทะเบียนเมื่อท่านลงทะเบียนกันเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติข้อมูลของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนอันนี้ที่เรียกว่าคัดกรองนั่นเองนะครับเมื่อคัดกรองเสร็จแล้วก็มาขั้นตอนที่3นะครับเขาก็จะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติถ้าท่านใดอดก็คืออดนะครับแต่ถ้าท่านใดได้เขาก็จะแจ้งนะครับว่าท่านได้สิทธิ์ก็จะมีการเริ่มใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนและตอนนี้กระทรวงการคลังก็กำลังจะเพิ่มให้ใช้สิทธิ์ผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับเพราะว่าเขากำลังศึกษากันอยู่นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังโทร 021265800 ต่อ 2680 สำนักงานเศรษฐกิจการคลังโทร 0858427102 ถึง 7109 เวลาทำการ 8:30 นถึงบ่าย 4:30 นนะครับนี่เป็นรายละเอียดสุดท้ายแล้วนะครับจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าใบนี้เขาพิมพ์มานะครับนี่นะครับสังเกตว่าเขาพิมพ์มาแล้วทางอบต.เขาก็เอามาเผยแพร่นะครับผมก็ได้มาในวันนี้เลยนะครับวันที่เขาเผยแพร่จะไม่มีรายละเอียดอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือวันลงทะเบียนเพราะว่าวันลงทะเบียนเดี๋ยวเขาจะประกาศอีกทีนะครับว่าวันที่เท่าไหร่แต่ตอนนี้นะครับเขาตั้งใจว่าจะประมาณกลางเดือนสิงหานะครับเดี๋ยวเขาก็ต้องประกาศอีกทีอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่แน่นะครับก็คอยติดตามช่องผมไว้นะครับรับรองไม่พลาดข่าวสารเหล่านี้อย่างแน่นอนนะครับ